ไลฟ์แล้วนะนี่ไลฟ์นะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
โอเค อ่ะพูดถึงมาร่วมงานกับ Royal Canin วันนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้สกายกับนานีนะครับมา Royal Canin นะครับวันนี้ก็ทาง Royal Canin นะครับก็จัด Healthy District นะครับก็เหมือนมาให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจให้กับพ่อแม่น้องหมาน้องแมวครับ
ใช่ใครที่เป็นพ่อแม่มือใหม่หรือว่าใครที่อยากปรึกษาแบบดูแลน้องหมาน้องแมวให้ทั่วถึงที่แบบตามสายพันธุ์ให้ถูกต้องอะไรครับก็มาที่นี่ได้ครับ
ครับ ใช่เพราะว่ามีพี่ๆสัตวแพทย์คอยให้คำแนะนำด้วยครับ
ใช่ครับ
อ่ะอย่างสกายอันนี้ชอบโซนไหนเป็นพิเศษ
จริงๆในนี้ชอบโซนที่ตั้งแต่ได้เรียนรู้ว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยพันธุ์ไหนต้องกินอาหารแบบไหนต้องมีแบบ วิธีการเลี้ยงดูแบบใดครับเขาก็มีวิธีเจาะลึกแบบว่าแบบตรงตามวิธีที่ถูกต้องอะไรครับใช่
ครับ
สกายอะค่ะ
ของผมจะชอบ2โซนครับ Parent to Parent แล้วก็ตรงหับที่เป็น สัตวแพทย์มาให้คำปรึกษาโดยเฉพาะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้มีกิจกรรมบนเวทีแบบเยอะมากเรามีชอบอะไรที่สุด
ครับ บนเวทีเหรอครับ
ใช่กิจกรรมที่เราทำ
เกมพวกนั้นใช่ไหมครับ
จริงๆชอบหมดเลยนะครับชอบหมดใช่เพราะมันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราเหมือนได้ทำกับ Royal Canin แล้วก็แฟนคลับด้วยใช่สนุก
ครับมันเป็นเกมที่แบบให้ความรู้แล้วก็ให้ความสนุกไปด้วยในตัว
ใช่ใช่ใช่
ฝาก Royal Canin กับแฟนๆหน่อยดีไหมคะเพราะว่าตรงนี้มีแบบกิจกรรมหลายอย่างมากเลย
ได้ครับก็ประเทศไทยก็มีหมาแมวเยอะเนาะ
ครับ
ใช่ครับก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าเลือก คัดสรรอาหารที่ดีที่สุดให้กับลูกๆของตัวเองนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
สุขภาพดี คุ้มค่าที่สุด
ถูกต้องครับสุขภาพดีคุ้มค่าที่สุดนะครับที่บ้านใคร
ครับ
เปียกๆหมดหรือยัง
อ่า
เม็ดหมดยังก็นี่ครับ Royal Canin ครับทำให้น้องหมาน้องแมวสุขภาพดีแน่นอนสกาย-นานิรับประกัน
เพราะว่ากินมาแล้ว
กินมาแล้ว
ใช่
แล้วสกาย-นานิคิดว่าเพื่อนเราอ่ะจะเป็นสายพันธุ์ไหน เราเปรียบเทียบแล้วเนี่ย
สายพันธุ์อ๋อท่านนานี้ก็ต้องเป็นนี่เลยครับ Ragdoll ครับ
เออทำไมคะทำไม
ก็มีความแบบทั้ง introvert extrovert ผสมกัน
<laughs> ครับ
อ่ะอย่างสกายอ่ะคิดว่านานี่เป็นพันธุ์ไหน
ก็เนี่ยครับ ซามอย
ซามอย
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าสกายก็จะมีความ คือเขาเรียกว่าอะไรอะแบบใจดีเขาแบบเข้ากับคนง่ายแล้วก็ แต่ว่าก็จะแบบมี energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มีเหมือนน้องสมอยเลย
นะคะ
อยากให้เล่าความใจดีของคุณสกายหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง
โอ้คุณสกายหลักๆเขาก็เยอะเยอะนะครับหลักๆก็ตามใจอ่ะตามใจตามใจครับ
เยอะเลยอะดิ
ตามใจเรา
เราส่วนหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าทั้งหมดด้วยไหมอะไรอย่างงี้ก็ต้องถามคนอื่นด้วยเราไม่กล้าตอบแทนเขาอย่างงี้ครับ
นะคะความใจดี
แล้วอย่างคุณนานิอะคะเขามีความน่ารักน่าเอ็นดูยังไง
ความน่ารักน่าเอ็นดูเหรอครับก็เยอะเลย
<laughs> เออดูมีอะไร
แล้วก็แบบเขาก็แบบมีความอย่างเงี้ยแหละก็ตรงไปตรงมา
<laughs> ครับ
คิดอะไร ก็พูดอะแบบเป็นคนที่แบบโกหกความรู้สึก ตัวเองไม่เป็นอ่ะ ใช่ก็คล้ายๆแมวอ่ะแมวมันก็จะแบบมีความ
คุณบอกว่าเขาเป็นแมวดื้อไง
ก็ดื้อบ้างมันก็แบบ เหมือนมนุษย์อ่ะมนุษย์เราก็แบบมีสีขาวสีเทาแมวก็มีสีขาวสีเทา
ครับแต่ผมเป็น
ปกติ
เป็น
สีชมพู
ชมพู
ครับ
ชมพูโอโรส
ปกติเวลาแบบว่าคนเลี้ยงแบบน้องหมาน้องแมวเขาจะต้องมีแบบว่ากลับบ้านเติมแมวอะไรพวกเนี้ยเออเราเป็นยังไงบ้างเวลาแบบเฮ้ยเขามีแมวให้เติมด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เรารู้ไหมเรารู้ใช่ไหม
รู้ครับรู้ครับก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะเติมแบบกลับบ้านไปเอาพลังงานบวกอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีน้องหมาน้องแมวเขาก็อยากได้พลังงานบวกจากเราด้วยใช่ไปเติมให้กัน
ใช่
แล้วเรามีวิธีเติมพลังแบบว่าเฮ้ยยังไงแบบเหมือนเติมแบบเวลาเขากลับบ้านเติมหมาเติมแมวแล้วเราอ่ะเราเติมยังไงให้มันมีพลังขึ้นมาว่าเรางานเยอะมาก
โอ้ยยังไม่เยอะเลยเขาอะไรมาบอกงานเยอะจริงไหมสกาย
เราเจอกันทุกวันขนาดนี้
โอ้
<laughs> ไม่เจอ
ไม่เจอ
เจอบ้างบางวัน่
ใช
ครับ
ยังไงซิเติมพลังยังไง
ก็กินนะส่วนใหญ่ก็กินเนาะ
<laughs> กินครับกิน
กินครับเพราะว่าสุขภาพดีคุ้มค่าที่สุด
<laughs>
ใช่แล้วก็แบบเลือกกินอาหารดีๆ
เรื่องนี้
ครับครับกินกิน
ใช่ครับกิน healthy บ้าง กินตามใจปากบ้างบางครั้ง
กินห รือ ใช่แบบให้มันแบบเราไม่ลำบากใจให้เราแบบ
ใช่
happy กับการใช้ชีวิตของเรา
ใช่ครับ
ก็ยังดูแลสุขภาพอยู่
ใช่ก็ต้อง balance ด้วยครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่พี่แบบแอบอยากรู้เวลาแบบว่าเราเล่นเกมเนี่ยหลายๆคนจะเห็นว่าแบบสกายชอบแบบเขาเรียกอะไรนะยอมบ้างแบบแอบไปบ้างอะไรเงี้ย moment อันนี้มันคืออะไร
ก็อยากชนะไปด้วยกันไงเราไม่ได้อยากเป็นศัตรูกัน
อ่า
เล่นไปเราเป็นทีมเวิร์กไงเราก็ต้องต้องไปด้วยกัน
ก้าวไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน
เฉพาะกับงานนี้เลยต้องชนะไปด้วยกัน
ก็มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยกันแหละ
<laughs> เออ
แล้วอย่างนานี้ก็จะเป็นคนที่บอกว่าไม่อยากพูดคำที่มันแบบทำให้
ครับ
ใจ
อ๋อใช่ผมกลัวพูดไปแล้วเดี๋ยวกระทบจิตใจไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่าใช่ อย่างเมื่อกี้เขาก็ไม่พูดตอนเล่นเกมเมื่อกี้คำว่าอะไรนะ
คำว่ารำคาญ
รำคาญ
รำคาญเออรำคาญผมก็ไม่พูด
รำคาญรำคาญ
ครับ
งั้นแสดงว่าตอนนี้
เอาค่ะจริงๆเพราะว่าถ้าพูดไปมันจะมีการงอนเกิดขึ้นไหม
ไม่มีแต่ว่าอยากอ่ะ
อาจจะเสียความรู้สึกบ้าง
เออมันถ้าเป็นเราเราคงแบบอุ๊ยอะไรเงี้ยเออ อยากต้อง take care หน่อยเราต้อง พูดแคร์ความรู้สึกของคนใช่
แต่พี่เตโดนเนาะ
พี่เตอันนั้นไม่ได้พูดอะไรไม่ดีแต่ว่าการกระทำใช่ไหม
พี่เตใช่พี่เตเขาชอบแกล้งผมอ่ะไอ้ต้องโดนเดี๋ยวให้สกายจัดการ
ไม่ได้จัดการเองนะให้สกายจัดการ
โอเค
ให้สกายจัดการ
เพราะว่าพี่เตบอกว่าสกายไม่ช่วยอะไรพี่เขาเลย
ยื่นมือเหรอ
พี่เตเหรอครับ
เออ
โอ้เดี๋ยวปล่อยให้
เพราะว่าปล่อยให้นานี้พูดสกายแบบ
พี่เตไม่ต้องจัดการนะเดี๋ยวปล่อยให้ระยะเวลาจัดการเขา
<laughs>
เราเล่นเราเล่นจริงๆก็รักกันทุกคนแหละใช่ครับ
ใช่ใช่พี่เตน่ารักพี่เตน่ารักก็หยอกหยอกล้อตามภาษาพี่น้อง
ใช่เป็น เอาจริงมันเป็นแบบเรื่องโอกาสมากกว่าถ้าแบบมันคิวได้อะไรกันก็ไปเจอกันก็ไป
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
hang out กันครับ
อย่างตอนนี้อ่ะสกายแบบว่ามาเป็นแบบ Friend of Royal Canin แล้วมีความรู้เรื่องแบบอาหารอะไรเงี้ยพี่ซันนี่เขาเลี้ยแมวเขามีเคยโทรปรึกษาบ้างไหม
ครับ
<laughs>
เขามีปรึกษาไหมเรื่องเนี้ย
ไม่เคยเลยอะดิพี่
เขารู้หรือเปล่าว่าเราแบบมีความรู้ว่าอย่างเมื่อกี้เล่นเกมเราตอบได้หมดเลยอ่ะ
ครับ
เขารู้ไหม เราต้องบอก
ต่อให้เขารู้เขาก็ไม่โทรมา
ไม่ <laughs> เขาไลน์มาหรือเปล่าหรือยังไงเขาอาจจะไลน์หาไม่ไลน์ด้วย
ใช่ ไม่ไลน์ หรือไม่ผมอาจจะไม่เห็นเองก็ได้
เออ
ครับ
ก็คือไม่สนใจไม่แนะนำ
เพราะคนนั้นเขาเก่งอยู่แล้วให้เขาแบบว่า
ไปดูแล
เฉิดฉายเขามีความรู้อยู่แล้วครับ
ในเรื่องนี้เองก็คือให้เขาเลี้ยงแมวโตไปด้วยตัวเขาเอง
ใช่ ใช่ครับเขาก็โตตามแมวอะครับใช่
โตตามแมวไป
ใช่เขามีประสบการณ์เยอะแล้ว
นี่คือเราปิดประตูแล้วนะแบบไม่ต้องโทรมาถามไม่ต้องถาม
โทรได้โทรได้ไม่ได้นี่
ก็ยังโทรได้
แค่เขาแบบไม่ค่อยเนี่ยไม่ค่อยได้เจอช่วงนี้ครับ
อ่า
ครับ อ๋อ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ ให้สกายเล่าเลย
ครับ ยังไม่ได้คุยเลย
ไม่แต่ผมอะ
<laughs>
ผมนั่งข้างๆผมได้ยินเสียงเหมือนคุณแม่คุณพ่อเขาหรือพี่ชายอ่ะเขาหัวเราะเขาเหมือน enjoy กันหนังอะครับใช่
เสียงป๊อปคอร์นป่ะ
ไม่หัวเราะจริงๆเสียงแบบเอ้ยแบบอะไรเงี้ยแบบกับตัวน้องสติทเขาออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วแบบผมก็ได้ผมสนุกด้วยแล้วก็ได้ยิน
อ๋อ
react แบบข้างๆอะไรก็เอ้ยเขาน่าจะ enjoy ดีครับดี
อย่างนานี้ตอนที่ฟังเสียงสกายภาพเป็นยังไงว่า
เฮ้ยผมเฮ้ยเลย
จำไม่ได้อะจำเสียงกันไม่ได้เลยนะเนี่ย
ผมจำไม่ได้ผมถามสกายเฮ้ยอันนี้เหรอสกายใช่อย่างโอ้โหเก่งนะเก่งเก่งใช่คือตอนแรกผมจำไม่ได้แต่พอเรารู้เป็นสกายอ่ะเราก็จะแบบเริ่มจับผิดก็เลยแบบ
จับผิด
ผิดจับผิด
ใช่แล้ว
ผิดเลยเหรอ
จับผิด
ก็เลยแบบเอ้ยนี่เสียงสกายอะไรเงี้ยใช่คือมันก็จะกลายเป็นแบบฟังเป็นเสียงสกายแต่ว่าถามว่าแบบ 100% ขนาดนั้นมันก็คือเหมือนเป็นเดวิดแบบ 100% แล้วนะแบบเขาก็ทำได้ดีมาก
ได้ชมเขายังคะชมเขายังคะ
ครับ
เอ้ยบอกเขาแล้วบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วตั้งแต่นั่งข้างข้างโซฟาแล้ว
แสดงว่าเรื่องต่อไปมาเตรียมมาได้เลย
อะไรครับ
เรื่องต่อไปถ้า
ภาคเหรอครับ
ภาพไหนลองภาพเป็นสติท
ฮะเอาจริงเหรอ
ได้ไหมสักนิดสักนิดนะ
แล้วครับ
เอาแล้วอย่างนานี้อ่ะนานี้เคยแบบอยากพากปะ
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
โห
ของแรง
โห
แรง
มาขัดออร่าพวกเราได้ไงเนี่ย
<laughs> ถามว่าอยากพากย์ไหมก็เรียกว่าถ้ามีโอกาสข้างหน้าแล้วกันก็อยากลองทำอะไรที่มันใหม่ๆดูแล้วกันครับใช่
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีผมว่าเดี๋ยวมี
รอดูในอนาคตแล้วกันว่าจะมีโปรเจกต์อะไรให้ได้คว้าเอาไว้ไหม
ครับ ใช่แต่ว่าวันนี้คุณต้องฝาก MV
ใช่
อ๋อ ขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวฝาก MV ของน้องๆวงเฟลิสด้วยนะครับวันนี้ก็ได้
เฮ้
ครับผม
ขัดเหลือเกิน
ฝากเปิดไฟด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่
อ่า
ครับก็ฝาก MV ของน้องๆวงเฟลิสด้วยนะนี้ได้มีโอกาสไปเป็นร่วมเป็นพระเอก MV ให้น้องๆแล้วกันครับก็ฝากผลงานน้องๆด้วยแล้วเพราะว่าน้องๆก็เต็มที่กันมากก็น้องๆเก่งกันมากครับเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะออกมาเป็นยังไงครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็ฝากติดตามวันนี้ใน MV ด้วยว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
แล้วอย่างนานี้ อยากร้องเพลงเองปะ
โอ้ยถามว่าอยากร้องไหมก็อยากอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสแล้วกันเดี๋ยวรออนาคตว่าดูว่าจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะไหมถ้ามีก็เดี๋ยวนันนี้คว้าไว้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
ทำไมนะครับ เป็นอะไรครับ
โอ้ยเขาชอบร้องเพลง
ร้องเพลง
เออ
เดี๋ยวลองดูครับ ตามความเหมาะสม
เริ่มลองหรือยังคะเริ่มลองหรือยัง
วาระโอกาส
แนวเนี้ยเริ่มลองยังเริ่มลองร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือยัง
เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งร้องเพลงครับ
เออหมายถึงว่าแบบจะเป็นสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
อาจจะต้องดูความชื่นชอบของเรากับไลฟ์สไตล์เราแหละครับ
ครับ
เห็นว่าสกายเขาพูดถึงหนังอีกนิดนึงคือสกายเขาโดนแซวแบบเรื่องคำว่า nanny boyfriend
ครับ
นานี้ล่ะมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันชื่อมันใกล้เราหรือเปล่า
ก็ใกล้แต่ว่าก็ถือว่าเป็น moment ตลกน่ารักน่ารักที่ทุกคนเขาอันนี้ให้แล้วกันก็พอเราไปดูเราก็แบบมันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ก็ ดีครับดีดีดี
ตอนเราได้ยินเรามีแบบว่า
แล้วก็เฮ้ย อะไรเงี้ยใช่ก็แต่ว่าก็มองเป็นเรื่องที่น่ารักเขาอุตส่าห์ทำให้เราอะไรเงี้ยใช่
จริงคนชื่อซ้ำกันเยอะแยะครับแล้วฟุตบอลก็มีชื่อนานี่เห็นไหม
มี
นานี่
เออ
เออเยอะแยะ
อ่ะพูดถึง fan day ของเราที่กำลังจะไปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ครับ
โห
กำลังจะเลือกเพลงครับ
ตื่น <laughs> ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่าจะเป็น fan meet เอ้ย fan day ของโอซาก้าของนันนี่กับสกายด้วยแล้วก็เพื่อนๆ
แฟนเดย์ครั้งแรก ครับ ใช่สี่
อีกสาม
ทั้งหมดสี่รวมเรา
รวมเราเป็นสี่คู่ใช่ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงครับผม
ด้วยความเป็นโอซาก้าเนี่ยมันจะมีแบบว่าสวนสนุกอะไรพวกเนี้ยเออเราเตรียมไหมว่าอาจจะได้มีไปเที่ยวไปอะไรกัน
เดี๋ยว
ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าเราว่างไม่ว่าง
เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามีเวลาว่าง
รอส่อง story แล้วนะ
ใช่ใช่
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
รอส่องรอส่องรอส่อง
<laughs>
อ่ะงั้นเดี๋ยวฝาก ผลงานของเราทั้งคู่หน่อย
โอเคครับ
ครับ
การฝากเลยมา
ก็นอกจาก Royal Canin นะครับอาหารที่น้องหมาน้องแมวทุกคนคู่ควรนะครับ
ครับ
เราก็ยังมีผลงานนะครับ
ครับ
ฝากไปครับ
มีโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับของนันนี้ก็ได้ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้เหลือของคุณสกายกำลังเปิดกล้องแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวมารอดูอีกโปรเจกต์หนึ่งครับโปรเจกต์ของพวกเราก็ชื่อว่าโปรเจกต์อูนะครับเดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวมีผลงานอีกมากมายที่แบบ จะปล่อยออกมาแล้วกันเดี๋ยวรอ
อ่า ครับ
ดูใช่เดี๋ยวฝากติดตามได้เลยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ขอตรงกลางก่อนเลยนะครับ ตรงกลางครับ
อ่ะ เอาเนี่ยไหนบ้าง
โอเคครับ อันนี้ครับ ได้ครับ ซ้ายนะครับ โอเคครับ ของกล้องครับ นี่นะครับ โอเคครับ
โอเคขอกล้อง
ยกมือครับ
นี้นะคะ
อันนี้ครับ
ขอ
อันนี้นะครับ
ท่าหมาแมวหน่อยแมวหมาเด็กหมา สองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
โอเคครับ โอเคครับริมนี้ทีหนึ่งริม ซ่อมครับ โอเค